Aloha สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับเกม PUBG MOBILE ชุดเรา นะ อย่างเท่ ชุดเก่าชุดเดิม โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ Let's go ตึง เราตามใครอะตามเบอร์3เหรอ เพื่อนลงไหนเอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านสู่สายการบินไอติมละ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  ตามเบอร์3เลยสิครับไปเพื่อนเพื่อนลงไหน เพื่อนลงไหนเอ่ย โอชินกิเป้า โดดแบบไม่ต้องมากันเลยทีเดียวเชียวนะ <laughs> น่าจะมีตี้ลงแหละ จืดจืดจืด ตัดสายล่มทิ้งได้ไหมแล้วก็ดิ่งหัวสักลงไปเลยอ่ะ อู้ เอาปะล่ะไม่ได้ละสองคน อู้สองคนครับขอปืนครับ โอ้โหได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ แสงหน้าจอแอนปรับอีกแล้วอ่ะ เพื่อนระวังนะ โอเค อ้าวแล้วกล่องไปไหนอะ ฮัลโหล อ๋ออยู่นี่ โอ้กระตุกนะกระตุกนะครับกระตุกนะครับ แสงหน้าจอแอนปรับมืดอีกแล้วอะแอนก็ไม่เข้าใจว่าทำไม ระวังรอบๆด้วย
ระวังรอบๆด้วย
บอกเขาเจ้าของโดนเอง บ้านนู้นเพื่อนโอ้ยเกือบตาย มีอีกเปล่า โอ้โหกระสุนหมด ขอจิ้มหน่อยขอจิ้มนิดหน่อย โอ้โหไม่เหลือเลย ไม่เหลืออะไรเลย อุ๊ยไปซื้อได้ไปซื้อได้ ไปซื้อกระสุนเขียวก่อน ซื้อ เฮ้ย เบอร์สอง เบอร์สองไม่ใช่เบอร์อะไรวะเบอร์หนึ่ง ซื้อกระสุนมาให้หมดนะ เพื่อนไหวหรือเปล่า แต่เราไม่ไหวปั๊มยาแป๊บ เสียงคนวิ่ง ทุกคน คนครับ ถ้าวิ่งแปลกๆนะปั๊มยาแป๊บ ไปครับลุยครับเกาะหนึ่งครับโอ้โห เกาะหนึ่งไม่น่าจะรอดนะไม่น่าจะรอดถึงพรุ่งนี้หรือเปล่า โอ้โหใส่นัวครับ ฝั่งนู้นใส่นัวครับ ขอนัวคนอะไรวะ ขอนัวด้วยคนได้ไหมล่ะ ฝั่งนู้นใส่นัว
I got supplies.
เพื่อนเซอร์ไพรส์อะไรอ่ะอ๋อยาเพื่อนเราอยากได้โอ้ นี่ไงแอนวิ่งหายาตั้งนาน โอ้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  กำลังไปกำลังไป เพื่อน3คนอ่ะเพื่อนน่าจะไหวอยู่หรือเปล่าหรือเปล่านะ ฝั่งไหน ใส่นัว เพื่อนเรามันโหด เสียงปืนแสบแก้ว เพื่อนเรามันตึงจัดเพื่อนเรามันสายตึงเพื่อนเรามันสายบู บู แอนถือปืนอันนี้อยู่แหละ
Awesome.
เดี๋ยวข้างหลังยิงอะไรก่อนมันตายแล้วโอ้โหโอ้โห เพื่อนจกไว เพื่อนระวังกระดูกหักนะเพื่อนเพื่อนก้มไวขนาดเนี้ย โอ้กระตุกจัดตุกจัดเลยทุกคน รถมาครับ
Marked a location.
ข้างล่าง เพื่อนข้างหลังระวัง
I got supplies.
นัวจัดโอ้โหตรงนี้นัวจัด ก็นัวไปผมเก็บของก่อนนะครับ <laughs> เพื่อนระวัง ไปซื้อปืนก่อนอ่ะ อันนี้เล่นไม่มันเลย ขอไปซื้อ M4 ก่อน แล้วก็คูณ6ก็อยากได้ โอ้โห ไม่มีเกาะ2เลยเหรอ ถามจริง ยังใส่เกาะ1อยู่เลยทุกคน ยังใส่เกาะหนึ่งอยู่เลยอะแต่อันอยากได้ M4 อะ ขอ M4 ได้ไหมล่ะ โอ้คุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ ขอบคุณเพื่อนนะคะ เราอยู่ในวงนะคะทุกคน วัด ไหนอะ โอ้โห โอ้โห อะไรอย่างนั้นน่ะเออ <laughs> หมดโชค
Thank you.
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ระวังรอบๆด้วย
มาจากไหนกันก่อน โอ้โห ทุกคน ใส่นัว นัวจัด ผงชูรสไม่ต้อง ผงชูรสไม่ต้องเลยทีเดียว เพื่อนปาสโมกก่อน ก่อนเพื่อนจะฟาร์มนะครับ เพื่อนเอายาเปล่า
I got supplies.
โอ้ยเบอร์3มาช่วยเบอร์3ไม่ทัน ระเบิดนะ โอเค ไฟเหรอ
Someone has been here.
เพื่อนมีรถมานะ หน้าเรา
เสีย
ในบ้าน ในบ้าน ออกมาละ โอ้โห เหมือนรู้ มาถึงปุ๊บคือนั่น
แป๊บนึงแป๊บนึง
บนโบสถ์บนโบสถ์ระวัง มาถึงปุ๊บคือ
มันอยู่โน่นอยู่ไออะไรนะ
โบสถ์
บนเขาบนเขาโบสถ์
เพื่อนระวังนะ มันกระตุกมากเลย ทำไมมันนัวอย่างนี้
หลังโบสถ์นะหลังโบสถ์ไม่ได้ในโบสถ์ เขาไปลุยได้นะเนี่ย
ไปไหม ขึ้นไหม
ขึ้นแล้วผมขึ้นแล้ว
โอเคค่ะ ทำไมมัน <laughs> ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน <laughs> กระตุกนะ
<laughs>
กระตุกนะ ที่วงไปฝั่งโน้น อุ้ย
Marked a location.
หลายตี้อะเพื่อน เอ้ย ไม่ได้ออกจากโพชินกิกันเลยทีเดียว
เลือกที่หนักเนาะ
<laughs> ไม่ได้พักเลย นี่เพื่อนอีกคนนึง เอ้ย
มาแล้ว
สโมกนะ
Watch out!
มีคูณหกนะอยู่ตรงนี้
ไหนคะ
ศพนี้ศพนี้
โอเค ระวังสโมกฝั่งนู้นนั่นไง
ศพนี้ นั่นนะ ตรงฝั่งสโมกฝั่งนั้น
แป๊บนึงครับ เก็บของก่อนครับ ตกใจ เอ้ย
โอเค
กดเดิม
Awesome.
เราเข้าวงเพื่อนข้างหลัง โอ้โห ให้พักก่อนได้ไหมเรา
เออ
เก็บกระสุนไหม กระสุนมันจะหมดอ่ะ
ผมเล่นกระสุนนั่นมันเลยเยอะกระสุนทอง
อ๋อ กระสุนเขียว โอ้โห ไม่ต้องพักกันเลย ที่ตรงนี้มีค่ะ
ไปเลยไปเลยเข้าวงมาก่อนครับ
เพื่อน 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 เพื่อนคน เฮ้ยคุณพระ เพื่อนชุบ <laughs> เพื่อนชุบเบอร์สาม
ขอเข้าวงก่อนได้ไหม
เบอร์สามชุบ เบอร์สาม เบอร์สามหลุด
สุดอีก
เบอร์สาม
เวรกรรม
<laughs> เพื่อน โอ้โห เพื่อนชุบชุบชุบ เบอร์สาม
No! God, please, no! No!
ชุบเบอร์หนึ่ง <laughs> ชุบเบอร์หนึ่งก่อน
เอาชุบ ไม่รู้ใครโทรมาแล้วโทรมาตอนนี้ด้วย
โอเค
แป๊บนึงแป๊บนึง
Thank you. Thank you.
แล้วกระสุนแบบหลีไม่ทัน อุ้ยเบอร์สาม เธอ ตายละ
เล่นใจหายใจคว่ำเลย
ใจหาย ใจหายหมด แล้วเมื่อกี้กระสุนหมดคือรีไม่ทัน ไปเข้าวงกันดีกว่า โอ้รถจะระเบิด
ไปเลยไปเลย เบาๆเพื่อนไม่ต้องขับแรงหรอกเพื่อน
<laughs> โอ้
มาเปลี่ยนผมขับก็ได้
โอเคค่ะ โอเค
เอา
ไปเพื่อนเอารถคันนี้ไปก็ได้ เดี๋ยวเราไปหารถก็ได้
ไป
และหลังจากนี้นะคะทุกคนจุดเกิดเหตุคือพอแอนปัดหน้าจอลงจากที่ดูวงเมื่อตะกี้นะคะ ก็คือเสียงเกมหายหมดเลย ไม่ได้ยินอะไรเลย แอนเลยบอกเพื่อนว่าพิมพ์บอกเพื่อนว่าเสียงบั๊กนะคะ เพราะว่าแอนต้องการรีเกม แล้วดูหลังจากนั้นที่แอนรีเกมว่าเกิดอีหยังขึ้นคุณพระ อุ๊ย คนเสียงเกมมันหายเมื่อกี้ก็เลยปัดหน้าจอใหม่ โอ้ย น่าจะตี้หนึ่งนะคะระวัง
และพอเสียงแอนกลับมานะคะ ก็คือเสียงเกมก็ยังไม่กลับมา ดูสิ
เสียงเกมมันหายอ่ะ ปัดหน้าจอลงแป๊บเดียวเอง เข้าใช่เข้าวงเลยค่ะ เมื่อกี้รถมันน่าจะไหลมั้งเขาก็เลยเห็น <laughs> เสียดายเฮ้ยโอเคค่ะทุกคนเราก็มาดูเพื่อนละกันนะ เพื่อนชนแต่เราเจ็บนะเมื่อกี้คือเสียงเกมแอนหายนะชอบเป็นแบบนี้นะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็เลยต้องแบบปัดหน้าจอลง แล้วก็ถอดอันนี้ออกหูฟัง กลับมาแป๊บเดียวคือตาย <laughs> ตายแบบเอี่ยงหวา ไม่เป็นไรนะ เพราะว่ารอบนี้เราก็ได้นัวแบบว่าอีลุงตุงนางนะ ถือว่าโอเคละเรามาดูเพื่อนดีกว่า เหลือ13 คน เสียดายจัง เสียดายจุง นี่รถ drop ใช่ไหมเอ่ย <laughs> เยอะนะ 13 คน เบอร์3ข้างล่างบ้านเห็ดซ้ายเพื่อน บ้านเห็ดเมื่อกี้เขาวิ่งออกมาจากบ้านเห็ด บ้านเห็ดที่ตรงเพื่อน2 scope อ่ะอ่าฮะ ข้างล่างข้างล่างเนี่ยนะข้างล่าง ใช่ใช่เนินล่างไงเพื่อนระวัง เนินล่างเพื่อนเนี่ยระวัง เขาวิ่งเข้ามาเมื่อกี้ ใช่ระวังนะ <laughs> เยอะอ่ะ คนมันเยอะอ่ะ
อันนี้ตัดภาพมาดูเบอร์1นะคะ เสียงเกมหายนะ มีแต่เสียงแอน
ล้มครับ
ก็ท้ายคลิปนี้ฟังเสียงแอนอย่างเดียวไปก่อนนะคะ
นู่นต้นไม้ค่ะต้นไม้2 คนนะได้ไงเบอร์1เห็นปะอ๋อ เขายิงออกเขายิงฝั่งซ้ายอยู่ เหลือแค่ <laughs> เหลือแค่4 <laughs> เอาละครับเรามาดูรุนเพื่อนกันนะเหลือแค่4 คนดูซิว่าเพื่อนเราจะพาเรากินไก่ได้หรือเปล่า เบอร์3นอนตรงกลางหลัง airdrop อ่าฮะ โอ้ตรงนั้นหมดเลย3 คน แม่ เราแบบเราหมั่นเขี้ยวจังเลยอ่ะเราอยากไปยิงเองอ่ะ <laughs> เขาเยอะเขาเยอะ เขาเยอะ โอ้ เราหมั่นเขี้ยวมากเอ้ย ไม่เป็นไรนะคะ โอเคก็ไม่เป็นไรนะคะ เสียดายที่คือแอนหลุดนะ คือแบบปัดหน้าจอเพื่อแบบปรับเสียง ก็เลยตุยแบบเอียงวะนะ เมื่อกี้ก็หมั่นเขี้ยวมาก <laughs> โอเคก็คลิปนี้คือได้ใส่นัวแบบอีลุงตุงนางนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันจ้า บ๊ายบาย คอมเมนต์ได้นะคะ <laughs> เสียดายอ่ะ เฮ้ยหมั่นเขี้ยวเลยเมื่อกี้
Oh.